มาครับ ของดีของดี นี่แหละ เอาคนที่เห็นคุณค่านะครับ ของดีแน่นอน สวยงามๆ
ไม้ประดู่ครับ
เป็นไม้ประดู่ครับ ไม้แผ่นเดียว สวยงามตามธรรมชาติครับ
กว้างสิ กว้าง 80
กว้าง 80 ช่วงกลางนะ แต่ตัวนี้มันเมตรนู่นแหละ
เมตร
เกือบเมตรครับ
เกือบเมตร
90 94 95 80 80 90 ครับ
สวยนะ
หน้ากว้างครับ
สวยนะ
ยาว 290เซนติเมตรหนา 3 นิ้วครับ เอาตรงงานท่านใดนะครับ จัดเลยครับผม สวยมาก นี่ ถ้าขัดทำสีดีๆนะครับผม โจ๊ะเลย
อืม
ไม้หนา 3 นิ้วเลยนะครับ
อืม
มีทั้งหมดที่จริงเนี่ยนะครับ มีทั้งหมด 5 แผ่น
อืม
นะครับ
นี่ก็สวยครับเนี่ย
นี่ตัวนี้ก็สวยครับ
อืม สวย
นี่ขนาดเท่ากันครับ
ท่านใด ถ้าใครสนใจไปทำงานเรซินหรืออะไรได้สบายเลยนะที
ใช่ครับ
หรือถ้าไม่ทำงานเรซิน ก็เป็นโต๊ะเงี้ยเดี๋ยวเราขึ้นโต๊ะให้เลย
เนาะ
มีขาแล้วผมขึ้นโต๊ะให้ได้เลย
พูดง่ายๆก็คือโชว์ความธรรมชาติของเขา
ใช่ครับ เนี่ย เป็นโต๊ะได้เลย
โชว์แบบอย่างนี้แหละครับ
ใช่เป็นโต๊ะเลยไม่ต้องทำอะไร
สไตล์แบบธรรมชาติไปเลย
ไม่ต้องทำอะไรเป็นโต๊ะเลย
เนาะ
ครับ
เพราะว่า
เป็นโต๊ะเลย
เดี๋ยวโต๊ะมีขายึดเนี่ยโอ้โหยิ่งดูสวยงามเลยครับ
อยู่เลย นี่เป็นโต๊ะเลย
ทำเป็นโต๊ะเลยนะครับเผื่อท่านไหนชอบนะครับ
ไอตอนที่หาแบบนี้มันหาไม่ได้นะ
หาไม่ได้หรอก
ไม่อย่างเงี้ยเดี๋ยวผมลอกออกแล้วผมทำให้ได้เลยนะเป็นโต๊ะได้เลยเนี่ยอย่างนี้เป็นโต๊ะได้เลยครับเนี่ย
ครับผม เนี่ยครับ เอาชอบสไตล์แบบไหนนะครับ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ไม้เนี่ยมันเห็นไหมอันนี้สวยสวยเฉพาะของมันแค่ชิ้นเดียวนะ
ใช่
อยู่ที่คนชอบนะ
สองเมตร
แล้วตัวนี้ไม้ท่อนเดียวกันนะแต่ความสวยไม่เท่ากัน
อืม
ความสวยคนละแบบครับ เนี่ยตัวนี้ก็สวยครับ
อืม อืม
สวยคนละแบบ นี่ก็สวยครับ
โอ้
ขนาดเท่ากันครับผมไม้ท่อนเดียวกัน ถูกใจแบบไหนชอบสไตล์แบบไหนครับ
ใช่ ใช่ครับ
จัดได้เลยครับผม
นี่เลย
เนี่ยถ้าทำเป็นโต๊ะหนึ่งตัวก็เอาทักยังไงก็ทักมาคุยกันดีกว่า
ใช่ ทักมาเป็นโต๊ะหนึ่งตัวเนี่ยอย่างเงี้ยโต๊ะหนึ่งตัวนะโอ้โห
นี่ธรรมชาติครับธรรมชาติที่เขา
สบายสบาย ใช่
ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว
อืม
งานไม้สวยมาก
อืม เรามีหลากหลายสไตล์อืมมี
บางคนเขาชอบแบบธรรมชาติครับหลากหลายสไตล์
อืม อืม
ยาว 290เซนติเมตรไม่ธรรมดานะครับหน้ากว้าง 80เซนติเมตรถึง 90 หนา
โอเค
3 นิ้วครับ
ครับ
สนใจยังไงก็ทักนะครับทักเข้ามานะครับทำเป็นโต๊ะอย่างเงี้ยครับ
อืม
มาพูดคุยราคากันได้ครับ
ใช่
แคปรูปภาพว่าชอบแผ่นนี้ก็ทักเข้ามา
อืม
หรือชอบแผ่นนี้ก็ทักเข้ามา
ใช่
นะครับถ้าจะพูดตอนนี้ก็ราคาบางที
อืม
เจอดราม่าเยอะแยะครับ
อืมอืม
คนที่ไม่ชอบคนที่โอ้โหหลากหลายหลากหลายพ่อพันแม่เนาะ
ถ้าผมทำเป็นโต๊ะให้เลยตัวหนึ่งก็
โอ้โหเก่านะตัวนี้
ธรรมชาติมันสร้างสรรค์ได้ขนาดนี้
ธรรมชาติ เนาะ ธรรมชาติ
ใช่
พอขัดไปแล้วนะครับเห็นไหมครับกับพีนิดเดียวเองนะครับดูกับพีนิดเดียวเองกับพีประมาณ2 เซน นะครับนอกนั้นเป็นเนื้อแก่นล้วนๆเลยครับสวยงาม
ทำโต๊ะขึ้นให้แล้วทำโต๊ะโชว์
นี่เขาเรียกว่าลีลาธรรมชาติครับ
อืม
ไม้แห่งการลีลาเนี่ยไม้ลีลานะครับเขาเรียกว่าลีลาแบบธรรมชาติเนี่ยมัน เราไม่ต้องไปตกแต่งอะไรครับมันสวยงามอยู่แล้วครับ
ตัวนี้นะงานเรซินใครต้องการมีนะ
งานเรซินใครต้องการผู้กองบอกเลยจัดเลยครับตัวนี้
ตัวนี้นะ ตัวนี้
ถ้าสไตล์แบบนี้มีอยู่3แผ่นครับ 3-4 แผ่นนะนี่สไตล์แบบนี้ครับอย่างนี้เลย
ใช่ งานเรซิน
เดี๋ยวยิงน็อตยึด
โอ้เรายิง
ครับ
ปูยิง
ยึดไว้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวมัน
ใช่ใช่
หลุด นะครับ
ใช่ใช่
เนี่ยช่วงนั้นช่วงก็จะเป็น ชิ้นส่วนที่มันแยกไปนะครับผม พวกติด โอ้โห เอาฝากครับผม สนใจยังไงก็ทักสอบถามมานะครับแคปรูปภาพแล้วก็ทักมา
ใช่
เท่าไหร่ว่ากันไปนะครับถ้าจะบอกราคาตอนนี้ก็ขอกราบขอโทษด้วยนะครับที่ไม่ได้บอกราคานะครับเพราะอะไรรู้ไหมบางทีพูดราคา อย่างนี้ไปแล้วเดี๋ยวเจอดราม่าครับเจอที่คนที่เผาถ่านนั่น
อืม
ก็ว่าไปแล้วเขาแล้วไม้อย่างนี้ผมเผาถ่านแล้วนะประมาณนี้ครับ มันเสียกำลังใจคนที่ซื้อนะครับ
อืม
คนที่เขาสนใจเยอะแยะมากมายครับ
พวกเขาถ่านนะไม่เห็นค่ามัน
เนาะ พวกเขาถ่านไม่เห็นค่าของไม้ครับเนี่ย
ผมว่า
สามารถที่จะ ทำนะครับเขาเรียกว่าไปเจียระไนให้เขามี
เขาถ่านมัน
มูลค่า
ใช่
นะครับไปสร้างมูลค่าเพิ่มนะครับ
ใช่
นะครับ
มันเป็น
อันนี้ก็ เอายังเอามาไม่หมดนะมันมีทั้งหมด5-6 แผ่นไม่รวมปีกชิ้นส่วน นะครับ หรือว่าสนใจนะครับเข้ามาดูหรือ add ไลน์นะครับเดี๋ยว
เข้ามาดูเลย
แล้ว ส่งโลให้ครับส่ง location ให้ครับผมท่านไหนสนใจก็รีบทักเข้ามาสอบถามครับ
อืม
สวัสดีครับ
ครับ